สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดบันทึกนะคะใน TikTok กันดีกว่าค่ะ จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เปิด Google นะคะ พิมพ์คำว่า KM Social ค่ะ พิมพ์ได้ตามนี้เลย จากนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิกลิงก์ที่2ค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เข้าไปที่สมัครใช้งานค่ะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะกรอกชื่อผู้ใช้นะคะ อีเมลค่ะ อีเมลสามารถใช้เป็นอีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้นะคะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลค่ะ อย่างเช่น @hotmail @gmail อย่างนี้นะคะ แล้วก็กรอกรหัสผ่านค่ะ จากนั้นนะคะ ติ๊กช่องนี้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆทำตามเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้สมัครใช้งานได้เลยค่ะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเพิ่ม TikTok นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกหาตรงนี้นะคะ หรือว่าพิมพ์หาตรงนี้ก็ได้ค่ะเป็นเพิ่มแชร์แบบบันทึกนะคะ แล้วก็เลือกบริการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะไป Copy Link ค่ะ นำลิงก์มาวางได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกต้องการจำนวนที่ต้องการนะคะ เอาเป็น100นะคะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่เท่านี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆค่ะ กดส่งค่ะ เมื่อเราส่งเสร็จแล้วนะคะ คำสั่งซื้อก็จะเป็นแบบนี้เลย ขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เงินใกล้หมดแล้วนะคะ หรือต้องการที่จะเติมเงินนะคะ สามารถเติมเงินได้ตามนี้ได้เลยค่ะ ไปที่เติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด3รูปแบบค่ะ ก็จะมีทั้งสแกน QR Code ค่ะ True Money Wallet แล้วก็ Crypto นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าต้องการแบบไหน เรามาดูที่คำสั่งซื้อของเรานะคะ ตอนนี้กำลังรอดำเนินการอยู่นะคะ นี่ก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์นะคะ ค่าใช้จ่ายเริ่มนับ แล้วก็ปริมาณบริการนะคะ แล้วก็สถานะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูคำสั่งซื้อใหม่แล้วแบบ หาบริการไม่เจอนะคะ เข้ามาที่บริการทั้งหมดได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกมากมายนะคะ ทั้ง Facebook IG นะคะ TikTok YouTube ค่ะ ก็จะมีให้ตามนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดดูได้เลยค่ะ ก็สร้างแล้วก็สามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปติดต่อแอดมินนะคะ ในกรณีที่เติมเงินแล้วเงินไม่เข้าหรืออยากยกเลิกคำสั่งซื้อนะคะ สามารถมา เขียนคำร้องได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตั๋วได้เลยค่ะ และนี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ของเรานะคะ สำหรับใครนะคะที่ ต้องการอยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ แนะนำเพื่อนค่ะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์นะคะ แค่เพื่อนๆนะคะ Copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนค่ะ อัตราค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% นะคะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่เราเพิ่มยอดบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ขึ้นหรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดบันทึกแล้วก็ยอดแชร์ของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้เลย แล้วก็ อยากให้เราสอนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ